สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หายไปหลายมื้อค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่เลขออกไปแล้วก็หาย ก่อนเลขออกก็หาย ขอโทษขออภัยด้วยค่ะสำหรับแนวทาง ที่บ่ได้เอาลงคลิปลงเบอร์ให้ค่ะพี่น้องค่ะ เลขงวดที่ผ่านมากะต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เลขหลุดค่ะพี่น้องค่ะ หลุดก็บอกหลุด เข้าก็บอกเข้า บ่มีการแก้ตัวเลข บ่มีการเฮ็ดตัวเลขตามหลังเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่หลุด ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ ตามต่องวดใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ เลขคำนวณ สูตรคำนวณของเราก็มีเข้ามีออก มีหลุด มีบ่เข้าเป็นธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ว่ากันค่ะพี่น้องค่ะ สูตรทุกสูตร หวยทุกหวย เลขทุกอาจารย์มีเข้ามีออกค่ะพี่น้องค่ะ ตามต่องวดใหม่กันเลยค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 9 ปี 67 ชัดบ่พี่น้องค่ะ วันที่ 1 เดือน 9 ปี 67 เดือนกันยายนเฮานี่ค่ะ ที่ภาษีมาฮอดนี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขสี่หางสี่โตคือเก่าคือเดิมค่ะ 59 50 69 60 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้าสูตรนี้มันหลุดอีกงวดก็คือปล่อยค่ะพี่น้องค่ะ พักไว้ก่อน ไปหาสูตรใหม่มาฝากมาตอนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับสูตรนี้สิเดินดีอีกบ่ค่ะพี่น้องค่ะ เลขสี่หางสี่ตัวของเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้คือเก่าล่ะค่ะ เลขหลุดก็บอกหลุด เลขเข้าก็บอกเข้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่มันเข้ามาแปดงวด งวดที่ 9 หลุด อันนี้เป็นงวดที่ 10 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันสิเข้าหรือมันสิหลุด ถ้ามันหลุดก็คือพักสูตรนี้ไว้ก่อน ถ้ามันเข้าก็เดินต่อเดินหน้ากันต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่าน บอกประจำค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ คอมเมนต์บอกกันได้เด้อค่ะเด้อ ว่ามักตัวใดชอบตัวใด มักสูตรใด สำหรับงวดประจำวันที่ 1 เดือน 9 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ บางคนก็สิเจ็บหนักแด่ เพราะว่าทุ่มเสียเหลือเกิน งวดนี้งวดมันเข้ามาหลายงวดแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดนี้มาดันทุ่มสุดใจดันหลุดซะ ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบิ่งอีกรอบค่ะพี่น้องค่ะ อยู่มุมเก่าของเฮาคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อยู่กับต้นบักนาว ต้นบักฮุ่ง ต้นบักเขือเฮาคือเก่าล่ะค่ะ มีฮอดแตงไทยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวนยายวันนี่มีฮอดแตงไทยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แตงไทยก็มีนะคะ กำลังเป็นหน่วยค่ะ ยอดสวยๆ งามๆ สวนน้อยๆ สวนสวยๆ อยู่บนดาดฟ้า ตอนนี้แดดแจ่มมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนสิจบคลิปเฮาค่ะ เบิ่งอีกรอบค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ งวดนี้ขอให้เข้า ขอให้ปัง ขอให้โดน ขอให้ร่ำให้รวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ